ปรากฏว่าเลขออก วันวันพรุ่งนี้ด้วยนะ ใช่อยู่บ้าง หลบแล้ว เจ็ดเจ็ดแล้วเนาะ
ไหว
นี่จ้าแล้วเจ้าภาพก็ตามนี้เนาะ
แล้วผมก็หัน
ที่พี่ เอฟ ซี แสดงความเสียใจมาด้วยฝากเป็นกำลังใจกับน้องปาย
เลยขอให้ลูก
ฟังแล้ว
ข้างหน้าก็ได้ครับ ไปยืนตรงนี้ก็ได้
อันนี้อันนี้อะไรสองหรืออะไร อินเสิร์ตหรืออะไรไม่รู้อ่ะเสิร์ตมาดู
ขอกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะ ขอบคุณค่ะขอกล้องนี้นะคะ
แต่วันฟ้าส่งตัวมาที่โรงพยาบาลจุฬาแม่ก็
ก็อยู่ยาวเลย
ใช่ค่ะ
ฟ้าไม่ทำเสีย
เอ่อคือมาคือมาก็ไม่ได้สติแล้ว ไม่ได้คุยกันก่อนหน้านั้น
ก็ดูแลมาตลอด
ใช่ ได้มีโอกาส
โอเคไหม ไปจะขอสองสามกล้องนี้นะไป สองสาม ขอบคุณค่ะขอกล้องนี้ด้วยนะจ๊ะไปจ้า ขาก็จริงมึงยืนนี่
จะเริ่มพิธีแล้วนะครับ พี่ปายไปพี่ปายไป
อายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ